คุณกังวลกับปัญหาผมร่วง ผมบางที่มาพร้อมกับวัยที่มากขึ้นใช่ไหมครับ และจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้ด้วยวิธีธรรมชาติที่ปลอดภัยและเห็นผลจริง แม้อายุจะเลย หกสิบ ไปแล้วก็ตาม ในวิดีโอนี้ผมจะมาเปิดเผยสูตรการใช้น้ำมันเพียง สาม ชนิด คือโรสแมรี่ น้ำมันละหุ่ง และน้ำมันเมล็ดฟักทอง ที่จะช่วยปลุกรากผมที่หลับไหล ให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ถ้าอยากทราบว่าต้องทำอย่างไร กด Subscribe และดูให้จบนะครับ เพราะผมมีวิธีทำแบบละเอียดทุกขั้นตอนมาฝากครับ
หลายคนพออายุมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่วัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป พอเห็นผมตัวเองเริ่มบางลงหรือร่วงเยอะขึ้น ก็มักจะคิดว่าเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์และวัยที่เราคงทำอะไรกับมันไม่ได้ แต่ผมอยากจะบอกว่า ความเชื่อนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความจริงเท่านั้นครับ ในความเป็นจริงแล้ว สัญญาณของผมที่บางลงนั้น เป็นเหมือนเสียงกระซิบจากร่างกาย ที่กำลังพยายามบอกเราถึงปัญหาสุขภาพที่อยู่ลึกกว่านั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามภายนอก แต่เป็นตัวชี้วัดสุขภาพองค์รวมของเราได้เลยครับ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันให้ลึกซึ้งขึ้นนะครับ ว่าปัญหานี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ในหลายกรณี รากผมของเราไม่ได้ตายไปในทันทีนะครับ แต่มันเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าการพักตัว หรืออาจจะเรียกมันแค่ หลับไปชั่วคราว ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ว่ารากผมก็เหมือนต้นไม้ในกระถาง ถ้าดินไม่ดี ขาดน้ำ ขาดสารอาหาร ต้นไม้ก็จะไม่เจริญเติบโต แต่ก็ยังไม่ตาย มันแค่รอสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง รากผมของเราก็เช่นกันครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้รากผมเข้าสู่ระยะพักตัว สาเหตุหลักๆ มีอยู่ สอง ประการครับ อย่างแรกคือ การไหลเวียนของเลือดบริเวณหนังศีรษะไม่ดีพอ เมื่อเลือดซึ่งเป็นผู้นำพาสารอาหารและออกซิเจน ไปเลี้ยงรากผมได้น้อยลง รากผมก็ย่อมขาดแคลนปัจจัยที่จำเป็นในการสร้างเส้นผมใหม่ที่แข็งแรง อย่างที่สองคือ การอักเสบเรื้อรังบริเวณหนังศีรษะ ซึ่งการอักเสบนี้จะสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยทำให้รากผมอ่อนแอลง และหยุดทำงานไปในที่สุด ดังนั้น การจะแก้ปัญหาผมร่วงให้ได้ผลอย่างยั่งยืน เราต้องมองให้ลึกกว่าแค่เส้นผม แต่ต้องเริ่มจากการฟื้นฟูสุขภาพของหนังศีรษะ เพื่อปลุกรากผมที่หลับไหล ให้กลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้ง
หลังจากที่เราเข้าใจแล้วว่าการไหลเวียนเลือดที่ไม่ดี คือหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้รากผมพักตัวไป ทีนี้เรามาดูกันครับว่าจะปลุกรากผมเหล่านี้ให้ตื่นขึ้นมาได้อย่างไร ในขั้นตอนนี้เรามีตัวช่วยจากธรรมชาติที่เป็นเหมือนพระเอกด่านแรกเลยครับ นั่นคือน้ำมันโรสแมรี่ หลายคนอาจจะรู้จักโรสแมรี่ในฐานะเครื่องเทศที่ให้กลิ่นหอมในห้องครัว แต่ในศาสตร์แห่งการบำรุงเส้นผม น้ำมันสกัดจากโรสแมรี่มีพลังในการฟื้นฟูที่ยอดเยี่ยมมากครับ หน้าที่หลักของน้ำมันโรสแมรี่คือการเป็นตัวกระตุ้นการไหลเวียนเลือดระดับจุลภาคบนหนังศีรษะของเรา พูดง่ายๆก็คือ มันช่วยขยายหลอดเลือดฝอยเล็กๆ ที่อยู่ใต้ผิวหนังทำให้เลือดสามารถนำพาออกซิเจน และสารอาหารที่จำเป็นไปหล่อเลี้ยงรากผมได้อย่างเต็มที่มากขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนกับการที่เราพรวนดินรอบๆต้นไม้ เพื่อให้รากสามารถดูดซับน้ำและปุ๋ยได้ดียิ่งขึ้น เมื่อรากผมที่เคยขาดแคลนอาหารมานาน ได้รับสารอาหารอย่างเต็มเปี่ยมอีกครั้ง มันก็จะค่อยๆ ถูกกระตุ้นให้ตื่นขึ้นจากระยะพักตัว และเตรียมพร้อมที่จะสร้างเส้นผมใหม่ครับ มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับ ที่พบว่าประสิทธิภาพของน้ำมันโรสแมรี่ในการกระตุ้นการงอกของเส้นผมนั้น เทียบเคียงได้กับการใช้ยาบางชนิดที่แพทย์ใช้กันอย่างแพร่หลาย แต่มาในรูปแบบที่อ่อนโยนและเป็นธรรมชาติของมาก เวลาที่ใช้นวดบนศีรษะ บางท่านอาจจะรู้สึกอุ่นๆ หรือยิบๆเล็กน้อย ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกว่าเลือดกำลังไหลเวียนได้ดีขึ้นจริง ๆ ดังนั้นการใช้น้ำมันโรสแมรี่จึงเป็นเหมือนการเปิดประตู เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการเตรียมหนังศีรษะให้พร้อมรับการบำรุงอย่างล้ำลึกในขั้นตอนต่อไปครับ
เอาละครับ หลังจากที่เราได้ใช้น้ำมันโรสแมรี่เพื่อปลุกระบบไหลเวียนเลือดบนหนังศีรษะแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะสร้างรากฐานที่มั่นคง และแข็งแรงให้กับรากผมที่กำลังจะตื่นขึ้นมาทำงานครับ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ตัวช่วยตัวที่ สอง นั่นก็คือน้ำมันละหุ่ง หรือที่รู้จักกันในชื่อ Castor Oil ครับ หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับน้ำมันละหุ่งในฐานะยาสามัญประจำบ้าน แต่ในศาสตร์ของการบำรุงเส้นผมนั้น น้ำมันชนิดนี้เปรียบเสมือนปุ๋ยชั้นเลิศสำหรับหนังศีรษะเลยทีเดียวครับ ความพิเศษของน้ำมันละหุ่ง อยู่ที่มันอุดมไปด้วยกรดไขมันที่หาได้ยาก ชื่อว่ากรดริซิโนเลอิก ซึ่งมีคุณสมบัติต้านการอักเสบโดยธรรมชาติที่ทรงพลังมาก จำได้ไหมครับว่า การอักเสบเรื้อรัง คือหนึ่งในศัตรูตัวร้ายที่คอยทำลายรากผมของเรา น้ำมันละหุ่งจะเข้าไปช่วยปลอบประโลมหนังศีรษะ ลดการอักเสบทำให้สภาพแวดล้อมโดยรวมกลับมาสงบและเหมาะสมกับการงอกของเส้นผมใหม่ครับ นอกจากนี้ด้วยเนื้อสัมผัสที่มีความเข้มข้นและหนืดเป็นพิเศษ มันยังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันตามธรรมชาติ ช่วยเคลือบหนังศีรษะและเส้นผมเพื่อกักเก็บความชุ่มชื้น ปกป้องรากผมจากปัจจัยภายนอก อย่างมลภาวะและสารเคมีต่างๆ ถ้าเปรียบเทียบว่าน้ำมันโรสแมรี่คือการพรวนดินเพื่อให้รากพืชรับน้ำได้ดีขึ้น น้ำมันละหุ่งก็เปรียบเหมือนการใส่ปุ๋ยหมักชีวภาพชั้นดีลงไปในดินครับ
มันคือการบำรุงจากโครงสร้างพื้นฐานทำให้ดินสมบูรณ์ เพื่อให้รากผมที่ถูกปลุกขึ้นมา สามารถยึดเกาะได้อย่างแข็งแรง และเติบโตต่อไปได้อย่างยั่งยืนครับ
เมื่อหนังศีรษะของเราพร้อมรับการบำรุงแล้ว ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เราต้องรับมือ โดยเฉพาะสำหรับคุณผู้ชาย และคุณผู้หญิงในวัยหมดประจำเดือน นั่นคือเรื่องของฮอร์โมนครับ และนี่คือหน้าที่ของส่วนผสมตัวสุดท้ายของเรา นั่นก็คือ น้ำมันเมล็ดฟักทองครับ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า สาเหตุหลักอย่างหนึ่งของภาวะผมร่วงตามวัยนั้น เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนที่มีชื่อว่า DHT ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายสร้างขึ้นมาจากฮอร์โมนเพศชาย เมื่อมีฮอร์โมน DHT ในปริมาณที่มากเกินไปบนหนังศีรษะ มันจะเข้าไปจับกับรากผม และสั่งให้รากผมหดตัวเล็กลงเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ฝ่อ และไม่สามารถผลิตเส้นผมที่แข็งแรงได้อีกต่อไปครับ ความสามารถที่น่าทึ่งของน้ำมันเมล็ดฟักทองก็คือ มันทำหน้าที่เป็นตัวบล็อก DHT จากธรรมชาติครับ ในน้ำมันเมล็ดฟักทองอุดมไปด้วยสารพฤกษเคมี ที่สามารถช่วยยับยั้งกระบวนการสร้าง DHT ที่บริเวณหนังศีรษะได้โดยตรง พูดง่ายๆก็คือ มันช่วยตัดวงจรไม่ให้ฮอร์โมนตัวร้ายนี้มาทำลายรากผมของเราได้นั่นเองครับ ข้อดีอย่างยิ่งของการใช้วิธีธรรมชาติเช่นนี้คือ มันเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดและปลอดภัย โดยไม่ได้เข้าไปรบกวนสมดุลฮอร์โมนโดยรวมของร่างกาย เหมือนกับการใช้ยาบางชนิดครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น หากโรสแมรี่คือการเปิดทางให้น้ำและสารอาหารไหลเข้าราก น้ำมันละหุ่งคือการบำรุงดินให้สมบูรณ์ น้ำมันเมล็ดฟักทองก็เปรียบเสมือนเกราะป้องกัน ที่คอยป้องกันไม่ให้ศัตรูพืชมาทำลายต้นไม้ของเราครับ เมื่อเราจัดการได้ครบทั้ง สาม ปัจจัยนี้ คือ เพิ่มการไหลเวียนเลือด ลดการอักเสบ และป้องกันผลกระทบจากฮอร์โมน รากผมของเราก็จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์และปลอดภัยที่สุดสำหรับการเจริญเติบโตครับ ทีนี้เราก็มาถึงภาคปฏิบัติที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ ว่าเราจะนำน้ำมันทั้ง สาม ชนิดนี้มาผสมผสานและใช้งานอย่างไร ให้ได้ผลดีที่สุด ก่อนอื่น เราต้องรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า น้ำมันตัวพา หรือ carrier oil กันก่อนครับ เนื่องจากน้ำมันสกัดเข้มข้นอย่างโรสแมรี่นั้นไม่ควรใช้กับหนังศีรษะโดยตรง เราจึงต้องนำมาเจือจางก่อน ซึ่งน้ำมันตัวพาที่ผมอยากแนะนำเพราะหาซื้อง่ายและมีประโยชน์ในตัวเองสูงมากสำหรับคนไทยก็คือ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นครับ
สำหรับสูตรง่ายๆ ที่สามารถทำเองได้ที่บ้าน ให้เริ่มต้นด้วยการเตรียมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นประมาณ สอง ช้อนโต๊ะเป็นเบสหลัก จากนั้นเติมน้ำมันละหุ่ง หนึ่ง ช้อนชา และน้ำมันเมล็ดฟักทองอีก หนึ่ง ช้อนชาตามลงไป สุดท้ายให้หยดน้ำมันหอมระเหยโรสแมรี่ลงไปประมาณ หกถึงแปด หยด แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีครับ เคล็ดลับสำคัญคือ ก่อนใช้ให้อุ่นน้ำมันเล็กน้อย โดยการถูบนฝ่ามืออย่างรวดเร็ว จนรู้สึกอุ่น หรือนำถ้วยผสมไปวางในน้ำอุ่นสักครู่ ความร้อนจะช่วยเปิดรูขุมขน และทำให้น้ำมันซึมซาบสู่หนังศีรษะได้ล้ำลึกยิ่งขึ้นครับ สำหรับขั้นตอนการใช้ให้คุณแสกผมออกเป็นส่วนๆ แล้วใช้ปลายนิ้วไม่ใช่เน็บนะครับ ค่อยๆ จุ่มน้ำมันและทาลงบนหนังศีรษะโดยตรงให้ทั่ว เน้นบริเวณที่มีปัญหาเป็นพิเศษ จากนั้นขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลยคือการนวดครับ ให้ใช้ปลายนิ้วค่อยๆ นวดคลึงเป็นวงกลมเบาๆ ให้ทั่วศีรษะประมาณ ห้าถึงสิบ นาที การนวดนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดได้อย่างยอดเยี่ยมครับ หลังจากนวดเสร็จให้หมักผมทิ้งไว้อย่างน้อย สามสิบ นาที แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดคือการหมักทิ้งไว้ข้ามคืน โดยสวมหมวกคลุมผมทับไว้ เมื่อครบเวลาแล้วจึงสระออกด้วยแชมพูที่อ่อนโยนตามปกติ ซึ่งอาจจะต้องสระสองครั้งเพื่อให้ความมันออกหมดจดครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้าย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะตัดสินว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับวิธีนี้หรือไม่ นั่นคือเรื่องของความอดทนและความสม่ำเสมอครับ ผมต้องขอย้ำกับทุกท่านตรงนี้เลยว่า การฟื้นฟูเส้นผมด้วยวิธีธรรมชาตินี้ ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาแบบข้ามคืน มันคือการทำงานร่วมกับร่างกาย และให้เวลากับกระบวนการรักษาตามธรรมชาติครับ สาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้หลายคนล้มเลิกไปก่อน ก็เพราะความใจร้อนและคาดหวังผลลัพธ์ที่เร็วเกินไปครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า วงจรการเจริญเติบโตของเส้นผมนั้นใช้เวลาหลายเดือน รากผมที่อยู่ในระยะพักตัวมานานจำเป็นต้องใช้เวลาในการค่อยๆ สะสมสารอาหาร ฟื้นฟูตัวเอง และกลับมาแข็งแรงพอที่จะผลิตเส้นผมใหม่ได้อีกครั้ง ดังนั้น ผมอยากให้คุณตั้งใจทำอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลาอย่างน้อย สามถึงสี่ เดือน จึงจะเริ่มมองหาการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน อย่างเช่นไรผมใหม่ๆที่ขึ้นมาครับ แต่ข่าวดีก็คือ คุณอาจจะสังเกตเห็นสัญญาณบวกอื่นๆ ได้ก่อนหน้านั้น เช่นภายในไม่กี่สัปดาห์แรก อาจจะรู้สึกว่าผมร่วงระหว่างสระหรือหวีน้อยลง หรือรู้สึกว่าหนังศีรษะสุขภาพดีขึ้น ไม่แห้งคัน ซึ่งนั่นก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าคุณมาถูกทางครับ สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าปริมาณน้ำมันที่ใช้ในแต่ละครั้ง ก็คือความสม่ำเสมอในการทำครับ การทำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง อย่างต่อเนื่อง จะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการทำทุกวันติดกันหนึ่งสัปดาห์แล้วหยุดไป ขอให้มองว่านี่คือการจัดเวลาเพื่อดูแลตัวเอง เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพในระยะยาว เหมือนกับการออกกำลังกายครับ ขอให้คุณเชื่อมั่นในกระบวนการ ให้เวลาและมอบการบำรุงที่ดีที่สุดจากธรรมชาติให้กับร่างกาย แล้วผลลัพธ์ที่ยั่งยืนจะตอบแทนความพยายามของคุณอย่างแน่นอนครับ
สรุปแล้วนะครับ หัวใจสำคัญของการฟื้นฟูเส้นผม ก็คือการกลับไปดูแลที่ต้นเหตุ นั่นคือสุขภาพของหนังศีรษะของเรานั่นเองครับ น้ำมันทั้ง สาม ชนิดที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มการไหลเวียนเลือด ลดการอักเสบ และปรับสมดุลฮอร์โมน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดให้ผมเส้นใหม่ได้เติบโต แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความอดทน และความสม่ำเสมอของคุณเองนะครับ ขอให้เชื่อมั่นในกระบวนการทางธรรมชาติ และให้เวลากับร่างกายในการฟื้นฟู ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดความรู้สุขภาพดีๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ